เขาบอกบางเหรียญเป็นเหรียญทอง
บางเหรียญเป็นเหรียญทอง นี่มีราคาด้วยนะนี่
เนี่ย
โอ้โห
มีเยอะค่ะเหลืออีกกระเป๋าหนึ่ง
สองหมื่นสองหมื่นสามดอลลาร์ปีสอง
โทรมาแล้วรับเลยเลยดีใจเลย
อืมนั่งรถไฟกันมาจากจังหวัดอะไร
หนองคายค่ะ
จากหนองคาย มาตั้งกี่โมงแต่กี่โมง
ค่ะ ตีห้า
ตีห้า นี่ตอนนี้จะสองทุ่มแล้วนะเนี่ย
ตี
นี่หลงทางด้วยผมต้องให้เพื่อนผมที่เป็นกู้ฟกู้ภัยเนี่ยไปรับ นะครับ ก็คือนั่งรถมาเขาบอกนั่งรถอะไรก็นั่งมั่วมาเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โห
นั่ง นั่งรถไฟมาแล้วก็ มาถามที่คิวรถ ก็บอกผ่านเสาให้ เพื่อนบอกว่าไม่ค่อยมีคนรับไลน์ ก็เปิดดูอยู่ค่ะส่งไปส่งภาพไปอยู่
ไม่เข้าใจ
ไม่มีคนตอบ
ไม่มีคนตอบแล้วสรุปแล้ว
ค่ะ
ส่งไลน์มาแล้วไม่มีคนตอบก็เลยเดินทางมาเอง
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
เขาบอกบางเหรียญเป็นเหรียญทองเป็น
บางเหรียญเป็นเหรียญทอง นี่มีราคาด้วยนะนี่
เนี่ย
โอ้โห
มีเยอะค่ะเหลืออีกกระเป๋าหนึ่ง
สองหมื่นสองหมื่นสามดอลลาร์ปีสองพันปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม
เขียนเขียนไว้เฉยๆที่เขาบอกอ่านดูที่
อ๋อคุณคุณแม่ก็เลยเขียนไว้
เออที่เขาบอก
ว่าเป็นราคาเท่านู้นเท่านี้
เออเขียนไว้
โอ้ตัวผมเองนะเคยซื้อเหรียญทองคำมาเยอะเหมือนกันแต่ว่า มันจะไม่เป็นสีอย่างนี้ครับ
ค่ะค่ะใช่
เดี๋ยวยังไงจะตรวจสอบให้ทั้งหมดเลยมาจากหนองคาย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วเงินพวกนี้ฮะ
ค่ะ
นะครับ ผมจะแยกนะครับคุณแม่ครับเงินที่เป็นเงินตรา
ค่ะ ค่ะ
เงินตราหมายถึงการแลกเปลี่ยนเขาเรียกว่าเงินสกุลเงินน่ะมันไม่กับโลหะเงินมันคนละอย่าง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สกุลเงินกับโลหะเงินแร่เงินน่ะมันคนละอย่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นคุณแม่คิดว่าอันนี้เป็นเงินที่มันขายได้
ค่ะ
เป็นเงินใช่ไหมครับเป็นแร่เงิน
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปเอ็กซเรย์กันนะเดี๋ยวจะได้ความรู้กับทุกคนนะครับนี่มาจากหนองคายเลยนะแล้วทำไมได้เหรียญต่างประเทศมาเยอะจังเลยครับ
ค่ะ ไปอยู่เดนมาร์ก ปีหนึ่งเก้าเก้าแปดถึงสองพันสิบเอ็ดค่ะประมาณสิบเอ็ดสิบสองปี
ไปแม่ไปอยู่เดนมาร์กเหรอ
ค่ะ ลาออกครูไปอยู่เดนมาร์ก
เป็นครูด้วย
เป็นครูไปแต่งงานไป
นี่แต่งตัวเอ อ
ไปแต่งงานกับฝรั่งก็เลยลาออกไปอยู่กับเขา
อ๋อ
แล้วเอาลูกสาวไปด้วยคนหนึ่ง
แล้วแล้วแล้วตอนนี้คือยังไง
ลูกอยู่โน่นอยู่เดน
ลูกอยู่โน่น อ๋อโอเค
เขาก็เป็นคนเดนมาร์กแหละ
อืมเป็นคนนี้
เขาทำงานอยู่โน่นแต่แม่อยู่ไม่ได้เป็น ภูมิแพ้นะ
เป็นภูมิแพ้
ป่วยมารักษาหมอที่หนองคายดีค่ะหมอกุศล
อ
ชื่อืชื่อเพื่อน
ม ผมถามแบบจริงๆเลยครับ
ค่ะ
มีเงินติดตัวกันมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองพัน
มีมีมาสองพัน
ค่ะให้
ค่ารถค่ารถ
ค่าค่ารถค่าอะไรก็แทบหมดแล้ว
เหลือ เหลือเหลือในบัญชีแค่สองร้อยตอนนี้
ฮะ
เหลือในบัญชีสองร้อยมีเงินในบัญชีสองร้อย
อืม อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือจริงๆไม่เป็นไรนะครับคุณพ่อคุณแม่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ไหนๆมาแล้วนี่ผมต้องให้คนไปส่งที่ที่รถท่ารถไฟนะ
ค่ะขอบคุณ
นะครับเดี๋ยวให้เมื่อกี้แหละ เมื่อกี้ก็เคลียร์ไปแล้วเนาะค่ารถที่เขาไปรับ เมื่อกี้เขาเรียกค่ารถเท่าไหร่
ที่แรกว่า จะให้เพื่อนสามร้อย
อ่าอ่า
แล้วก็มาเอากับน้องมโนสองร้อยเป็นห้าร้อยเพื่อนบอกว่ามันไกล
อืม
ก็เลยพ่อให้บอก ก็ให้อีกร้อยนึง
อืม
สงสารเพื่อนด้วยไกลด้วยแล้วก็ดีใจด้วยที่เห็นเพื่อนไปรับ
อืมอืมอืมครับเข้าใจ
น้ำใจกัน
อ่าเป็นน้ำใจกันเนาะ
ถ้ามีเยอะให้เยอะกว่านั้น
โอเค อ่ะเดี๋ยวไปหาน้องก่อนนะครับน้องจะช่วยตรวจสอบทุกอย่างเลยในเนี้ย
ค่ะ
นะครับถ้ามันมีทองจริงๆเนี่ย มันก็จะดีมากๆนะครับแต่ผมบอกได้เลยนะครับ
ค่ะ แต่ก็สงสัย
เพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับความหวังริบหรี่มากเพราะว่าผมตรวจสอบเบื้องต้นแล้วแล้วก็
ค่ะ อืม
เอ่อก็อยากจะบอกหลายๆท่านนะครับว่า ผมเนี่ยมีผู้ติดต่อส่งไลน์ส่งข้อความมาเยอะมากๆนะครับคุณแม่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูหรือไม่ได้อ่านเนี่ย
อืม
ให้โทรมานะครับให้โทรมา อย่าอย่าแบบมาเองโดยมันอันตรายนะครับเพราะเราอายุเยอะแล้วมันอันตรายมาก
ใช่ใช่เหนื่อยก็เหนื่อยอยู่
นะครับ ไม่ต้องรีบที่จะมานะครับไหนๆถ้า
นั่ง
เอ่อยังไงก็ติดต่อผมได้อยู่แล้วไม่ติดต่อผมได้วันนี้ก็วันพรุ่งนี้วันมะรืนนะครับก็ค่อยผมมีเบอร์อยู่แล้วก็โทรมาหาผมถามผมนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะโอเคตอนนี้ ไปนะครับคุณแม่ทั้งหมดเนี่ยจะจะโดนตรวจสอบนะครับ
ค่ะ
นะครับ ผมจะบอกว่าจากการที่เราตรวจเนี่ยเราก็ได้ความรู้เนาะ เราก็ได้ความรู้เราจะสังเกตว่ามันมีเงินอยู่นะครับมีเหรียญเงินอยู่นะครับเป็นเหรียญเงินนะครับแต่ว่าเงินตราเนี่ยพวกนี้
จ้า
นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกแร่เหล็กนะนะครับคุณแม่เงินตรากับเงิน แร่จะไม่เหมือนกันนะครับเรียกเหมือนกันแต่คนละโลหะ
ค่ะ
นะครับเรียกเหมือนกันแต่คนละโลหะนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเจอ ที่น่าลุ้นที่สุดคือนาฬิกาเรือนนี้ครับแต่ว่ามีสังกะสีค่อนข้างเยอะ นะครับ
ค่ะ
มีสังกะสีเยอะมากเดี๋ยวเรานะครับจะแกะออกแล้วก็ทดสอบให้ก่อนว่าเป็นทองไหมถ้าเป็นทองเนี่ย
ค่ะ
ผมจะแบบว่ามัน มันสุดๆนะครับมันสุดๆจริงๆถ้าเป็นทองนะครับขอให้เป็นทองนะ
ค่ะ ค่ะสาธุ
แล้วเราจะได้ค่ารถ นะครับเราจะได้ค่ารถเหลือเงินในบัญชีแค่สองร้อยเองตอนนี้ แล้วยังใจดีนะ ให้ให้เขาอะไรนะเมื่อกี้ที่เขาไปช่วยอ่ะให้เขาไปกี่ร้อยทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ที่เขาไปรับอ่ะ
สี่ร้อย
ให้สี่ร้อยผมให้อีกสองร้อยเป็นหกร้อยอ่ะก็ก็ตามนั้นนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะต้องให้เขาไปส่งที่นู่นอีกผมลุ้นจริงๆนะ
ค่ะ
ขอทดสอบเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าทั้งหมดนี้เป็นเหล็กแล้วเป็นอะไรแล้วไม่ได้เหลือเงินแค่นี้เอง
สา ค่ะ
นะครับ ก็เดี๋ยวอันอย่างเงี้ยเดี๋ยวช่วยซื้อกันนะครับผม
ค่ะ
เหนื่อยไหม กินน้ำกินท่ามายังผมถามหน่อย
ก็ กินแล้วค่ะ
ยังเลยแต่เช้ากินมากี่มื้อ
กิน กิน กินในรถอยู่แล้วค่ะ
กินในรถอยู่แล้วไม่เห็นมีขวดน้ำอะไรเลยครับเนี่ย
วางอยู่แต่ว่าเมื่อกี้ถามว่ากินอะไรไม่ได้พากินมันบอกว่าไม่กิน
ไม่ไม่กินเหรอ
ไม่หิวค่ะ
ยังไม่หิวเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวผมรีบเคลียร์ให้แล้วก็ออกจากร้านไปก็พาแวะกินก่อนแล้วกัน นะ ไม่ไม่ต้องแวะหรอกก็คือแบบซื้ออะไรลูกชิ้นลูกชิ้นเนาะ
ขนมข้าวเหนียวอะไร
อ่าคือชิ้นโน่นนี่นั่นก่อนอ่ะเดี๋ยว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 ผมจะดูตัวนี้ให้มันมีมันมีมันมีตัวนี้ที่ได้ลุ้นนี่ก็เป็นเป็นพี่
อืม ตรงนั้นไม่ได้หมดเลย
นี่นี่เป็นพี่กู้ภัยที่ช่วยเหลือผมตลอดนะครับแล้วก็อาสาเป็นจิตอาสานะครับ
ไม่ได้
ที่นี่ ก็ ดูอันนี้ให้ไป เดี๋ยวจะช้านะครับ
ค่ะค่ะ ปรับขาย
ตอนนี้เราหลอมดูชิ้นส่วนให้คุณยายนะครับตอนนี้ ช่างก็
มันมีเงินมาขาย
มีโอกาสไหมครับช่าง
ไม่เหลือ ได้
เหมือนจะสั่งจำเป็นนะ คนนั้นก็รอนะเขาจะไปส่ง
ไม่ยอมละลายนะครับ
คือว่า
กลัวไม่ใช่มากเลยครับ
รถไฟจะมีไหมล่ะรถไฟ
ตอนนี้คุณลุงกับคุณป้านั่งแบบ
นี้เขาคือแบบ เที่ยวละเอียด นี่
ไม่จะไปรถ บัส
จะไปรถทัวร์ก็ได้
รถทัวร์มันชุมชนเยอะรถทัวร์มีอยู่อีกที่หนึ่งใช่ไหมไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหมที่ไปอีสาน
ไม่ใช่ ก็อยู่นั่นแหละขายดี
ทุกคนรอลุ้นหมดเลยนะครับ
ที่ตรงไหน
ทุกคนรอลุ้นอยากให้เป็นทอง
ที่ตรงไหน
เลยเลยสถานีรถไฟไป
ช่างลงมาแล้วครับ
ที่เขารู้จัก
โอ้โหนี่ครับคุณแม่ครับเชิญทางนี้ครับ นี่ครับที่ออกมา
จ้ะ
เป็นก้อนอย่างนี้
อืม
นะ
ดำเนาะ
อื
มันก็ไม่ใช่ดิ
ม ขอเอ็กซเรย์นะครับลุ้นไปด้วยกันครับ ก็ลุ้นนะครับ ถ้าเป็นทองนี่
จ้ะ
ผมจะเคลียร์ให้ทุกอย่างเลยนะครับ
จ้ะ
โอ้กราฟขึ้นมา โอ้โหเรียบร้อยครับพี่ นี่เป็นงานชุบครับนิกเกิลบวกทองแดงครับ
อืม
เรียบร้อยครับ
ไม่ได้
เนี่ยนะครับคุณอา
ไม่ใช่ทอง
สัดส่วนที่เก็บออกมา
อันนี้ช่างเขาเอาสัดส่วนที่แกะมาให้แล้ว
อืม
นะ
ก็ไม่ได้ใช้หรอก ไม่ได้ใช้ทั้งสองอันมันเสียแล้ว
ไม่ได้ใช้ อันนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะช่วย เดี๋ยวคืนให้ทั้งหมด นะคืนให้ทั้งหมด
ไม่อันอันนี้เอาไว้ทำมันอื่นได้ไหม
อันอันคืออะไรครับ
อันกับอันนี้ เพราะว่าไม่ได้ใช้จะเอาให้
คุณแม่ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
ไม่ไม่เป็นไรเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะเพราะว่าผมก็มีเยอะนี่ติดอะไรมาด้วยนี่
ค่ะ
ติด กาวติดอะไรมาด้วย อ่ะ ก็ จากหนองคายมาไม่ใช่ใกล้ๆนะ
อืม
ไม่ใช่ใกล้ๆเลย เดี๋ยวผมให้คนนะครับไปส่งที่ สถานีรถไฟนะครับเพราะว่ารถทัวร์ตอนนี้น่าจะไม่มีแล้วละมันจะสามทุ่มแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปหาอะไรทานก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวผมดูแลทุกอย่างให้เดี๋ยวผมดูแลทุกอย่างให้นะครับเรา
ค่ะ
เอ่อจะไม่จะไม่ให้ให้เงินออกสื่อดีกว่าเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยเหลือนะเดี๋ยวผมช่วยเหลือ ก็อันนี้ก็เรื่องจริงนะครับจะได้ดูบัตรประชาชนแล้วก็คือเดินทางมาตั้งแต่ตีห้า โอ้โห
ก็ไกลอยู่
มาเจอผมเป็นไงบ้างแม่ นะ
รู้สึกดีใจ ที่ได้มาเห็นถ้าไม่ได้ เป็นเงินเป็นนั่นก็ไม่เสียใจ
ถ้า <laughs> อืม
ก็ได้ศึกษาไปได้เรียนรู้
ผมก็จะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ ไม่มีอะไรที่สมหวังไปทั้งหมดหรอกนะครับ คนเรามันผิดหวังบ้างก็ได้เราจะได้แข็งแกร่ง แต่ เราก็ไม่ล้มหรอกเนาะหมายถึงว่าถ้าใจเรามันสู้มันก็ มันก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเราได้มาเจอกันนะครับไม่มีอะไรบังเอิญนะครับเอาอย่างนี้นะก็คือก็ขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ที่มาหากันแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกผมก็ ผมก็เจอแบบเนี้ยเคสแบบเนี้ยบ่อยมากๆแต่ว่าผมก็พยายามให้ความรู้นะครับว่าเหรียญเนี่ย พวกอะไรก็ตามเนี่ยผมไม่ได้รับซื้อ
ค่ะ
ผมรับซื้อเหรียญทองคำ นะครับเงินนาคเท่านั้น นะครับรับซื้อทองเงินนาค
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอะไรที่เราสงสัย ให้ไปร้านทองใกล้บ้านก่อน จริงๆอ่ะอย่าไปคิดว่าร้านทองอ่ะเขาไม่ตรวจให้หรอก ลองไปสักสองหรือสามที่ก่อนนะครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้ใจดำเสมอไปนะครับร้านทองเขา เขาก็มีร้านร้านที่ดีก็ต้องมีแหละ นะครับร้านที่ดีก็ต้องมีแหละเพราะฉะนั้นก็ลองไปตรวจสอบก่อนถ้าใครมีอะไรก็ตามที่รู้สึกว่าเป็นทองแล้วก็จะได้คำแนะนำจากเขานะครับอย่าไปมองโลกในแง่ร้ายว่าเอ้ยร้านทองเขาไม่ตรวจให้หรอกเราลองไปถามเขาดูก่อนนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวผมเองอ่ะมาที่นี่ผมตรวจให้ทุกอย่างแต่ว่าผมก็ไม่ได้อยากให้มาแล้วมาเหนื่อยแล้วก็มาเสียเวลาที่จะไม่มี นะครับผมก็ ผมก็ยังไงอะเอาจากใจผมเลยมันมีอย่างเงี้ยหลายๆท่านที่ที่เดินทางมาแล้วเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะครับผมไม่ได้ช่วยเหลือได้ทุกเจ้าได้ทุกคน
ค่ะค่ะ ก็
นะครับ
มาถือว่ามาเที่ยว
ถือว่ามาเที่ยวนะคุณแม่นะ
ค่ะ
แต่แต่แต่อย่างว่าแหละเดินทางกว่าจะมาถึงกัน นี่แต่งตัวเรียบร้อยมากเลยอ่ะ นะ อ่ะโอเคตามนั้นนะครับคุณแม่นะ
ค่ะค่ะ
ไป เดี๋ยวผมจะเตรียมน้ำให้แล้วก็เดี๋ยวจะให้ พี่เมื่อกี้ไปส่งนะครับเดี๋ยวผมดูแลให้ทุกอย่างนะครับ
อืม
ไปกินข้าวด้วยนะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ